โอ้โห เลิศ เลิศมาก สองหมื่นห้าพัน สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกแล้วจ้า วันนี้ก็อามาเล่นเกม Bikini Paradise นะจ๊ะของค่าย PG นะทุกคน มีทุนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ แต่ไป ไปเริ่มกันเลยไป ทุนเราก็ได้ก็ได้นะทุกคน แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็ ก็ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ดูหน้าฉันด้วย ไปเลยนะจ๊ะ หุยฟรีเกมมาว่ะทุกคน เล่นไม่ทันไรฟรีเกมเข้าเร็วว่ะ ไปสิ ไปสิ มาเต็มตัวไม่มีตัวจ่ายนะ ไม่มีตัวจ่ายนะ โอ้โห เลิศ เลิศมาก สองหมื่นห้าพัน ทุกคน เล่นยังไม่ทันไรเลยอ่ะ มาแล้วว่ะ เอ้ย มาอีก เลิศ มาอีก ได้อีก สองพัน หมุนสุดท้ายได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้นะ ก็ยังได้อยู่สี่หมื่น โอเคทุกคนดูดิ เล่นไม่ทันไรเดียว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ เฮ้ยทุกคนดูเรามีกำไรเมื่อกี้หมื่นห้าใช่ปะ สองหมื่น ประมาณเราได้กำไรประมาณสองหมื่นเลยนะทุกคน เอ้ย ประมาณเออประมาณนั้นแหละประมาณ ประมาณนั้นนะทุกคน แค่นี้แหละ อย่าเล่นต่อ <laughs> ทุกคนแค่นี้แหละ อย่าไปเล่นมันต่อเลย แล้วได้แค่นี้ก็พอแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะทุกคนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบายนะ